เมฆบนฟ้าดูสวยงามในยามที่มีพายุยังดีที่มีอายุ ยังอยู่ outside ไม่ได้เข้าไปในคุก มีบ้านกับที่นอนไว้ให้สุข มองในแง่ดีตอนกู see the worst case กว่าจะสบายก็เกือบตายเพราะ work hard เสียทุกอย่างไปเพราะเคยได้ทุกอย่างมาปกติธรรมดาพัดพรากมรณาลาจากเหมือนกับอยาก
ทดสอบภาวนาตั้งการอย่าลดศอก
นานๆที่น้ำท่วมคงต้องรอให้ลดก่อน
ยังไม่พบดอก
ก็ชื่นชมกับก้านใบ เก็บไว้เตือนใจในสิ่งที่ไม่อาจลบออก ในร้ายมีดีตอนกู see the worst case
ไม่เคยเสียใจที่ทำไปกู
work best ลมบางก็ดีใน first test แต่อย่าเกินสามที่ใน work test ปัญหาช่วยให้ตื่นเบิกเนตรยังมีแสงดาวส่องสกาวยามราตรีเวลาเกือบจะหมดแต่ยังเหลืออีกนาที